โดยภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตร ด๊อกเตอร์สิทธิ์ ชัยสุโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร ด๊อกเตอร์ณัตยา กัลยาณมิตรภาสวร และกัลยาณมิตรธาร บุญมาก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธี และสาธุชนผู้มีบุญ ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ก่อนที่พระมหาปิยณัฐ ปิยชโย เปรียญธรรมเก้าประโยคจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดนให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะ